สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับพี่ไฟเนาะนี่พี่ไฟวันนี้มารับรถนะ
ใช่ค่ะ
บรรยากาศฝนตกนิดหน่อยนะก็เลยมาถ่ายอาจจะไม่ได้ถ่ายรีวิวอะไรนานนะอันนี้ก็เข้าใหม่เพิ่งมารับวันนี้พี่ไฟมารับเองเนาะ
ใช่ค่ะ
เข้าใหม่ราคาบอกเลยว่าไม่แรงแน่นอนเนาะคันนี้เนาะ ตามสภาพตามราคานะครับผมนะนี่คันนี้ก็คือ110นะครับผม110ครับผม 110i นะครับผม ก็แต่งนิดหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่งนิดหน่อยนะครับผมนะสำหรับใครสนใจผมรออัปเดตเนาะเดี๋ยวจะทำความสะอาดแล้วจะถ่ายให้ดูเนาะ
ใช่ค่ะ
พามาดูคร่าวๆเฉยๆเนาะอันนี้ก็มีล้อมีแต่งล้อมีเขาเรียกอะไรแบบมีแต่งล้อมีท่อนะครับผมนะมีล้อมีท่อครับผม มีจานแล้วก็มีอะไรนี่แต่งนิดหน่อยคันนี้แต่งมาเยอะนะ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรกันเนี่ย คาร์บอน อันนี้ก็คาร์บอน
มันมีอันนี้ด้วยนี่
อะไรครับเขาเรียกอะไร
ที่วัดอะไร
โอ้ ที่วัดแรงดันไฟนะครับผมนะเนี่ยคันนี้ก็มีที่วัดแรงดันไฟนะครับผม
ใช้ได้
ใช้ได้ครับผมเนี่ย รีวิวคร่าวๆอาจจะไม่ได้รีวิวเจาะลึกนานเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูก่อนนะถ้ายังอยู่นะแต่ถ้าปิดก่อนอาจจะไม่ได้ทำนะครับผมวันนี้ก็มาแบบคร่าวๆนะคร่าวๆพามาดูเฉยๆว่าการเอารถการอะไรธรรมดานี่แหละเนาะครับเนาะวันนี้คือมีโอกาสได้มาช่วงเช้าแต่ปกติไม่ค่อยได้มาเนาะเพราะว่าพี่ไฟจะไปรับรถช่วงค่ำกว่าจะทำธุระอะไรเสร็จเนาะแต่วันนี้ได้มีโอกาสมาช่วงเช้าก็เลย
ใช่
เราทำความสะอาดเนาะครับนะล็อกเกาะ ล็อกได้ด้วยนี่ล็อกได้ด้วยนี่นะอันนี้บอกเลยว่าสวยๆนะ เรารอทำความสะอาดให้ผมราคาอัปเดตค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมสำหรับใครที่สนใจอย่าลืมฝากติดตามไว้ด้วยเนาะเผื่อมีคันที่แรงสนใจจะได้เห็นก่อนเพื่อนนะอันนี้ขอตัวลาไปก่อนได้ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย